สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมดก็จะมา แนะนำวิธีการเอา เขาเรียกว่าอะไรอะ user ของ Facebook อะค่ะสมมติว่า Facebook เรามันจะมีเลขยูท เลขยูทของ Facebook อะเลขยูทบางทีอะค่ะ เรามีเลขยูท เราใส่เลขยูทแล้วเราก็ล็อกอินโดยการใช้ เลขยูทแล้วก็รหัสเฟซของเราก็เข้าได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเลขยูทเฟซของเราอะคือเลขอะไรโอจะมีวิธีการ ทำให้ดู สมมุติว่า อันนี้นะคะสำหรับใครอยากได้นะ วิธีการเช็คอะว่าเฟซของเราอะค่ะ ยูทอะไร เดี๋ยวมดปักลิงก์เช็คไว้ให้ใต้คลิปนี้ อย่างเช่นนะคะ มดไปคัดลอก หน้าเฟซของตัวเองมา สมมตินะ อันนี้นะคะ แล้วเข้าเฟซไว้ก่อน อันนี้เป็นเฟซที่มดล็อกอินไว้ อันนี้คือเลขยูทเห็นไหม แต่ถ้าบางเฟซอะค่ะ เขาจะไม่มีเลขยูท อย่างเช่นเฟซมดอะ มดไปที่เฟซมดเลย สุภาวินีมา ถูกไหมวะ อันนี้เฟซมดถูกไหม เนี่ยค่ะ เรามาดูตรงนี้ ตรงนี้มันไม่มีเลขยูทถูกไหม เราก็คัดลอกเลย แล้วเราก็มาเข้าตรงนี้ สกัดเอาเลขยูทมันก็จะเป็นเลขยูทตรงนี้ออกมา เห็นไหม เราเลขยูทตรงนี้ค่ะ เลขยูทตรงนี้ออกมาเห็นไหม เราก็ จะเป็นเลขยูทของมด แล้วถ้าเป็นเฟซอื่นล่ะ เฟซไหนดีอ่ะ ขอเปิดไปก่อนแล้วกัน อันนี้ก็มีเลขยูท ไปที่เฟซมดก่อน มาที่เพื่อนของมดนะ หรือคนที่ติดตามก็ได้อะ คนที่เป็นเพื่อนนะคะ อย่างนี้พี่ใช่ป่ะ เห็นไหม ชื่อเขาก็จะเป็นแบบนี้ เราก็มาคัดลอกอย่างนี้ เห็นไหม แล้วเรากดตรงนี้ นี่คือพาสยูทของเขา ถ้าเราจะเช็คหลายๆอันนะคะ อย่างเช่น 2ใช่ป่ะ มดจะลองเช็คหลายๆอันให้ดู อันนี้เขามีอยู่ เลข ยูทเฟส อะค่ะ ก็คือสมมติว่าถ้าสมมติอะเปลี่ยนชื่อข้างบนนะ ตรงเนี้ยออกอะ มันก็จะเป็นชื่อของมด แต่ถ้าใครยังไม่ได้เปลี่ยนมันก็จะเป็นเลขยูท เลขยูทนะคะ ถ้าใครมีเลขยูทอะ เลขยูทสามารถ จะบอกว่าไงอะ ไม่แนะนำอะไรที่ไม่ดี อะ อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม ขออนุญาตนะคะ เนี่ย ผมจะทำให้ดู เอาลิงก์เฟซหลายๆเฟซอะมากดค้นหาทีเดียวได้เลย กดค้นหาเลขยูทได้เลย เลขยูทนะคะ ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่างนะคะ บางทีนะคะ เลขยูทเฟซอะสำคัญ เห็นไหม มันจะตามหลังจากชื่อเฟซของเรา เห็นไหมคะ นี่นะคะ วิธีการสกัดเอาเลขยูท Facebook ของเรานะคะ ก็ได้จากลิงก์นี้เลย นี่เลย คลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบายค่ะ